สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำ deck นะครับธาตุหมัดและธาตุมืดนะครับที่จะเตรียมไปสำหรับงานแข่ง Thailand Championship กันนะครับก็วันนี้มีแค่2 deck นะครับรู้สึกว่าคลิปแรกเนี่ยพอแนะนำ3 deck รู้สึกว่ามันยาวไปสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ก็เลยจะมากันแบบรีบๆเร็วๆนะครับแล้วก็มีแค่2 deck ก็เพียงพอนะครับมาเราเริ่มกันที่ธาตุหมัดกันก่อนเลยละกันนะครับก็ธาตุหมัดนะครับก็จะถือว่าผมจะจัดเป็นของใหม่สักนิดนึงละกันจริงๆมันมีวูลาโอ๊ตด้วยแต่ว่า ช่วงหลังเนี่ยวูลาโอ๊ตเนี่ยมันค่อนข้างจะตีใครไม่ค่อยตายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็เลยจัด deck เป็น deck ใหม่นะครับเป็นไคลิกี้กับตัวสไตล์ภาคฮิซุยนะครับก็ถือว่าเป็น deck ใหม่เลยแล้วกันนะก็ถือว่ายังไม่ค่อยมีคนจัดสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า มันตีค่อนข้างแรงเหมือนกันก็เลยชอบมันนะครับสำหรับ deck นี้นะครับเริ่มจากที่ pokemon กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็จะมีไคลิกี้นะครับ V แล้วก็ไคลิกี้ V Max อย่างละ3ตัวนะครับซึ่งผมจะบอกเลยว่าไคลิกี้ V Max เนี่ยมันตีค่อนข้างแรงนะครับมันใส่2จี้นะครับจะโจมตี80นะครับแล้วก็จะเพิ่ม damage อีก140ถ้าบน bench ของเราเนี่ยมี pokemon ที่บาดเจ็บวางอยู่นะครับ น้องๆก็เห็นว่าเฮ้ยมันตีแรงนะมันก็จะตีได้ถึง220แต่น้องๆก็จะถามอีกว่าเฮ้ยพี่แล้วมันจะเจ็บยังไงนะครับวิธีการเจ็บเนี่ยมันจะต้องไปดูที่ตัวสนามนะครับตัวสนามเนี่ยไอ้การ์ด stadium ตัวนี้นะครับหนองน้ำปากกว้างเนี่ยเมื่อเราใช้และเมื่อมันอยู่ในสนามนะครับใบนี้เมื่อเราเอาการ์ดบนมือนะครับลงบน bench นะครับที่เป็น pokemon พื้นฐานนะครับเรามันจะเจ็บตัวมันจะเจ็บ2ตัวรับ damage นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เวลาวางเนี่ยก็คือเราจะต้องวางกับตัวที่มันเรียกว่าอะไรดี ตัวเล็กตัวน้อยของเรานะครับเพื่อให้มันเจ็บไว้ นะครับประมาณนี้นะ อ่ะแล้วก็มาตัว บาชากิรินะครับหรือว่าไอตัวสไตล์นี่แหละ เป็นตัวใหม่นะครับภาคฮิซุยนะครับถ้าใครได้เล่น Legend of Arceus เนี่ยก็จะได้เจอตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในบอสนะครับซึ่งถามว่าทำไมเล่น2ตัวนี้นะครับเนื่องจากไคลิกี้เนี่ยแพ้พลังจิตนะครับส่วนบาซากิริเนี่ยมันแพ้พืชนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นหินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยสามารถเอามาเล่นคู่กันได้นะครับแล้วน้องท่าตีค่อนข้างแรงนะครับเริ่มจากท่าตีปกติก่อนใส่2จี้นะครับตี120ซึ่งถ้าสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามเป็นอาเซอุสเนี่ยเราใส่2จี้ตี120มันก็คือน็อกอาเซอุสได้เลยนะครับแล้วก็ถ้า เรียกว่าอะไรดีเอฟเฟกที่เสริมมาจากการท่าตีของน้องเนี่ยก็คือมันจะตีใส่ pokemon V ฝั่งตรงข้าม1ตัวได้ damage 60ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตีข้างหน้าและตีข้างหลังได้นะครับแล้วก็ถ้า V Star นะครับเอาไว้ท่าจบตอนท้ายเกมก็ได้นะครับเพราะว่า Rampage Star เนี่ยมันจะโจมตี30นะครับตาม pokemon ของเรานะครับในตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับของฝ่ายเรานะฝ่ายเราอย่างเดียวนะครับใบละ30สมมุติว่ามี10ใบก็ตี300นะครับประมาณนี้ซึ่งมันก็สามารถเพิ่มขึ้นได้นะครับประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่าเอามาเป็นตัวตีรองแล้วกันนะหลักๆก็เล่นไคลิกี้นี่แหละ ต่อมานะครับลูจาบูนะครับลูจาบูเนี่ยเป็น pokemon ประเภท Radiant นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะใส่ได้ใบเดียวนะครับแล้วก็ความสามารถมันคือเนี่ยทำให้เราตี pokemon ที่เป็นประเภท VMAX แรงขึ้น 30 นะครับแล้วก็ถ้าเราเจอพวกฮาปินัทเนี่ยเราที่แบบเอ้ยไม่ใช่ฮาปินัท มิวแทงนะครับที่เราตีไม่เข้าเนี่ยนอกจากเราจะมีโคโลนแล้วเราก็สามารถที่เอาลูจาบูเนี่ยขึ้นไปตีได้นะครับเพราะว่ามันตีถึง 50 เลยนะ 50 คูณ 2 เนี่ยมันจะได้ 100 นะครับแต่ว่าเราจะมีการ์ดบวก damage ให้เราด้วยนะครับก็คือเป็นเทรนเนอร์ใหม่คนนี้นะครับน้องซาคุโระนะครับก็คืออันเนี้ยพอใช้แล้วเนี่ยเราจะ บวกพลังโจมตีให้กับ pokemon ที่เป็นธาตุหมัด 30 นะครับแล้วก็เมื่อซาคุโระอยู่ในตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับเราสามารถ ทิ้งการ์ดบนมือ 2 ใบนะครับเพื่อหยิบซาคุโระกลับขึ้นมือนะครับมันเป็นการรีไซเคิลบวกพลังโจมตีของการ์ดใบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะใช้ได้เรื่อยๆนะครับสำหรับซาคุโระเพราะฉะนั้นก็จะใส่แค่ใบเดียวพอนะครับอยากใช้ตอนไหนก็แค่หยิบน้องขึ้นมาจากหลุมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นที่เหลือก็จะเป็นเรียกว่าอะไรดีเป็น pokemon support และก็จะมีเนโอแลนด์นะครับนี่ตัวน้องปลาเนโอแลนด์นะครับก็ลงมาปุ๊บหา trainer support ใน deck นะครับเอากลับขึ้นมือ1ใบนะครับแล้วก็พระเจ้าของเรานะครับบิดารุนะครับก็จั่วการ์ดให้เต็มมือ5นะครับ turn หนึ่งถ้ามีหลายตัวก็ใช้ได้หลายครั้งนะครับแต่ว่าก็ต้องทำให้มือน้อยกว่า5ก่อนนะครับถึงจะเล่นได้นะครับยาเลรูตันใส่ตัวเดียวนะครับเอามาหวังเล่นกับอีเทอร์กล้าหาญนะครับแต่ถ้าเล่นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วสุดท้ายก็จะเป็น pokemon ที่หลายคนชื่นชอบนั่นคือโคแบทนะครับลงมาจั่วให้เต็มมือ6นะครับประมาณนี้นะเมื่อกี้พูดถึงอีเทอร์กล้าหาญนะครับก็จะเป็นหนึ่งในใบของธาตุหมัดที่ค่อนข้างจะดูดีนะครับก็คือเปิด top deck ดูนะครับ1ใบนะครับถ้าเป็นพลังงานต่อสู้สามารถเอามาติด pokemon ที่อยู่บน bench ได้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่พลังงานต่อสู้หงายมาปุ๊บไม่ใช่พลังงานต่อสู้เนี่ยก็คือเอาขึ้นมือได้นะครับมันก็เหมือนเป็น item จั่วไกลๆนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น item ที่ดีนะครับอันนี้ใส่4นะครับ น้องๆจะเห็นว่าในนี้เนี่ยมันมี item แค่17ใบนะครับแต่ถ้าดูรูปเต็มๆเนี่ยจริงๆมันมีใบที่18อยู่นะครับนั่นคือโคโลน ยกเลิกนะครับอันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าทำไมในเว็บมัน bug นะครับมันไม่ยอมมาขึ้นตรงนี้นะครับก็ไม่รู้ทำไมนะครับแต่ว่าจะอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับโคโลนยกเลิกนะครับโคโลนยกเลิกเนี่ยเมื่อใช้แล้วปุ๊บ ability ของ pokemon ตำแหน่งต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดจะหายไปนะครับบางช็อตเนี่ย deck เนี้ยมันจะตีไม่เข้าบ้างรำคาญบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้การ์ดใบนี้เนี่ยตีทะลุมิวแทงได้หรือว่าอะไรได้นะครับอันนี้เราก็ติดไว้แค่1ใบนะครับแต่ถ้าเราทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับผมก็แนะนำให้เล่นลูจาบูนแล้วก็คู่กับน้องเมื่อกี้ครับน้องคุโระอะไรเมื่อกี้นะ เดี๋ยวนะน้องชื่ออะไรนะซาคุโระนะครับ ก็จะตีตายเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวมิวแทงแพ้หมัดนะครับส่วน item อื่นๆเนี่ยก็จะเป็น item ทั่วไปเลยนะครับ Quick Ball 4 Hyper Ball 4สับเปลี่ยน pokemon 3นะครับแล้วก็เข็มขัด1แล้วก็เครื่องรางยักษ์1ครับ บางทีเราก็อยากได้เลือดเพิ่มนะครับจริงๆเพราะว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันตีค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเพิ่ม damage เยอะนะครับ ประมาณนี้นะส่วนการ์ด trainer support นะครับเราก็จะมีน้องซากุโระที่อธิบายไปแล้วนะครับคำสั่งของบอส2ใบนะครับงานวิจัย3ใบนะครับทิ้งการ์ดบนมือจั่ว7ใบแล้วก็บางจังหวะเนี่ยชิบานะก็อาจจะเป็นคำตอบของหลายๆอย่างนะครับเวลาเราตายปุ๊บใช้ชิบานะหยิบการ์ดEnergy 1ใบมาแปะให้ pokemon 1ตัวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยหาการ์ดอะไรก็ได้1ใบนะครับบางทีแล้วมันก็จะ เกิดอาการพลิกสถานการณ์ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญ deck เราเนี่ยส่วนใหญ่ใช้2 Energy นะครับในการเล่นทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยลำบากในจุดนี้สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็แมรี่3ใบนะครับ การ์ด Stadium นะครับเราใส่3ใบนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพลังงานนะครับพลังงานเนี่ยก็จะเป็นพลังงานหมัด9ใบแล้วก็พลังงาน Stone เนี่ย2ใบนะครับก็จะทำให้ pokemon เราค่อนข้างอึดขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับเอาล่ะนี่ก็จะเป็น deck หมัดนะครับพูดมายาวมากเลยเนาะนี่คืออธิบาย deck เดียวนะครับถือว่ายาวนานแต่ก็ถ้าใครอยากจัดเนี่ยผมแนะนำให้ไปจัดตามได้นะสำหรับ deck นี้นะครับมันก็จะไม่แพ้พลังจิตขนาดนั้นสมมุติว่าเจอ deck พลังจิตจริงๆเนี่ยก็หันไปเล่นบาซากิริได้นะครับแล้วก็สมมุติว่าเจอ deck มิวเนี่ยเราสามารถเอาบาซากิริเนี่ยค่อยๆเคาะไอ้นี่ได้นะครับเคาะตัวเจเดเซกได้ด้วยนะเพราะมันตีทีละ60 60ใส่ข้างหลังได้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าใครแบบไม่กลัว นะครับสามารถใส่กล้องก็ได้นะครับ แต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเล่นอย่างนี้น่าจะดีกว่านะครับประมาณนี้เอาละต่อไปก็จะเป็น deck มืดนะครับนั่นคือ deck มุเกนไดนาไดเคนคินะครับอันนี้เนี่ยเรียกว่าของปัจจุบันสามารถหาได้หมดแล้วนะครับมีของรอทุกอย่างเลยนะครับก็เป็น deck ที่ค่อนข้างเก่งนะครับถือว่าเก่งถึงเก่งมากนะครับ ก็เริ่มจากตัว pokemon กันก่อนแล้วกันนะครับเริ่มที่มุเกนไดนานะครับ อย่างละ3คู่นะครับอาจจะน้องๆอาจจะลืมมุเกนไดนาไปแล้วว่ามุเกนไดนาเนี่ยความสามารถอะไรนะครับความสามารถของมุเกนไดนาก็คือ เมื่อในสนามฝั่งเราเนี่ยมีแต่ pokemon มืดนะครับมันจะขยาย bench นะครับจาก5ไปเป็น8นะครับแล้วก็ ถ้าโจมตีเนี่ยใส่เป็นจี้มืด1จี้ใส1นะครับแล้วมันก็จะโจมตีตาม pokemon บนกระดานฝ่ายเรานะครับมีกี่ตัวมันก็จะตีแรงขึ้นตามนั้นนะครับสมมุติว่ามีข้างหน้า1ตัวมีข้างหลัง8ตัวก็9 3 27ก็คือจะตีได้แรงสุด270นะครับประมาณนี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคู่หูที่หลายๆคนอาจจะบ่นกันนะครับนั่นคือมาตาโดกัสนะครับตัวมาตาโดกัสเนี่ย ความสามารถของเขาก็คือมันจะปิด ability ความสามารถเนี่ยของฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนะครับเมื่อตัว มาตาโดกัสเดินยืนอยู่ข้างหน้านะครับ ในตำแหน่งต่อสู้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นตัวที่แบบซื้อเวลาให้กับมุเกนไดนานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย deck ที่เล่นแบบ จิเมเลียน อินเทเลียนอะไรทั้งหลายแหละนะครับ ที่มันต้องเล่นอะไรพวกนี้เนี่ยเวลาเจอมาตาโดกัสเนี่ยมันก็จะดูแบบเหนื่อยๆไปเพราะมันหาของเล่นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครที่ ไม่ค่อยชอบ deck จิเมเลียน อินเทเลียนทั้งหลายเนี่ยก็มาเล่นมาตาโดกัสก็ได้นะครับ แล้วก็ความสามารถไม่เรียกความสามารถท่าตีของเขานะครับ Bad Poison เนี่ยก็แรงนะครับ ตีไปปุ๊บจะทำให้ฝั่งตรงข้ามติดพิษ และพิษนั้นจะวางตัว damage 4 ใบนะครับ เพราะฉะนั้น4เม็ดไม่4ใบ 4 เม็ดก็คือ 40 นะครับ ก็โดน turn ละ 40 ไปกลับด้วยนะ คือ turn ที่เราใช้ครั้งแรกโดน 40 ถ้า turn หน้าเขาถอยไม่ได้ก็โดนอีก 40 โดน 40 ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับมาตาโดกัส ส่วนต่อมาก็จะเป็นโคแบท4ใบนะครับ deck นี้ใช้โคแบทค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะต้องจั่วให้เต็มมือตลอดแล้วก็เล่นรัวๆๆๆทุก turn นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นจุดอ่อนไปในตัวด้วยนะครับสำหรับโคแบทนะครับ ต่อมานะครับจิกุซาคุมะนะครับจิกุซาคุมะเนี่ยเป็น pokemon ที่เรามาเล่นคู่กับไดเคนคินะครับ ซึ่งเมื่อวางลงมาแล้วเนี่ยมันจะ วางตัวรับ damage 1ตัวให้กับ pokemon ฝั่งตรงข้ามตัวไหนก็ได้นะครับ ซึ่งเรามาเล่นกับไดเคนคิแหละ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวไดเคนคิเลยนะครับ ตัวไดเคนคิเนี่ยก็มีท่า V-Star นะครับ วางตัว damage 4ตัวนะครับ ใส่ pokemon ฝั่งตรงข้าม1ตัวเช่นกันนะครับ อันนี้เนี่ย เรียกได้ว่าเราอาจจะโกงฝั่งตรงข้าม อาจจะกินไพ่แบบโกงได้1จังหวะนะครับ แบบว่าสมมุติว่าเราเอามาตาโดกัสพ่นพิษไว้ แล้วก็ มันก็เจ็บๆอยู่ แล้วเราก็สามารถที่จะแอบวางทีเดียว4เม็ดเพื่อน็อกแล้วก็หาตัวใหม่ของเขาขึ้นมาตีนะครับ เป็นการแบบข้ามช็อตได้นะครับ แล้วก็ท่าตีของตัวไดเคนคิเนี่ยใส่2จี้มืดนะครับตี110 แล้วถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ มีตัวรับ damage วางอยู่เนี่ยมันจะตีแรงขึ้นอีก110 เป็น220นะครับ ซึ่งก็ถือว่าตีแรงมากๆนะครับ โอเค จบเรื่อง pokemon เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือ item นะครับ ก็ เรียกว่าครบๆนะครับ โอเค เว็บไม่ bug นะครับ ก็จะ มีเชือกหลบหนี1นะครับ สับเปลี่ยน1นะครับ เข็มขัดแห่งความแน่วแน่นะครับ บวก damage 30นะครับ เครื่องราง เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับ หา pokemon รางวิวัฒนาการ1ใบ ควิกบอลนะครับ หาทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ หาการ์ด pokemon basic 1ตัวนะครับ จากในสำรับขึ้นมือ แล้วก็ Dark Pack นะครับ เรียกว่าน่าจะเป็นของแพงที่สุดใน deck นี้แล้วนะครับ ก็คือเอาการ์ดพลังงานความมืดพื้นฐานด้วยนะ จากในหลุมนะครับ ขึ้นมาติดบน ติด pokemon มืดบน bench ฝ่ายเรานะครับ ได้ 1 ใบนะครับ ก็ถือว่า เป็นการเร่งโกงติด Energy นะครับ แต่ว่าเราใช้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันไม่น่าจะได้ใช้อะไรบ่อยนะครับ เพราะว่าทั้งมุเกนและก็ไดเคนคีเนี่ยมันใช้อย่างละลูกนะครับ ถ้าเราได้ติด Energy ทุก turn เนี่ย turn ละใบเนี่ย Dark Patch เนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น Tool Scrapper นะครับ เอาไว้แงะอุปกรณ์ติด pokemon ของคนตรงข้ามออกนะครับ แล้วก็ Hyper Ball 4นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นการ supporter นะครับ 40 ใบก็จะเป็นคำสั่งบอส 4 นะครับแมรี่ 2 แล้วก็งานวิจัยศาสตราจารย์ 4 นะครับ อันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเซต basic เลยก็ได้นะครับ ช่วงหลังๆก็จะใส่กันประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น deck อื่นๆเนี่ยก็อาจจะมีอย่างอื่นบ้าง 1 2 3 ใบก็ว่าไปนะครับ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยถ้าใครไม่อยากใส่คำสั่งบอสถึง 4 ใบนะครับ ผมแนะนำให้ลดได้ 1 ใบแล้วก็มาใส่ชิบานะหรือเนสึได้นะครับ ก็สำหรับใครอยากหา pokemon หรือว่าใครอยากจะโกงการติดจี้เนี่ยก็ถือว่าใส่ชิบานะหรือว่าเนสึก็ได้ แต่ผมเชียร์เนสึมากกว่านะ เพราะมันจะได้ทั้งจี้ แล้วก็ได้ทั้งตัว pokemon ด้วยนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นเหมืองกาล่านะครับ เหมืองกาล่าเนี่ยทำให้ค่าหนีของตรงข้ามเพิ่มขึ้น 2 หน่วยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ทำให้ค่าหนีของตำแหน่งต่อสู้ทั้ง 2 ฝั่งนะครับ เพิ่มขึ้น 2 หน่วย ซึ่งเราไม่ถอยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราสามารถถอยได้ง่ายๆ ด้วยการติด Energy High นะครับ ซึ่งการติด Energy High เนี่ย ถ้าเราติดให้กับ pokemon มืดเนี่ย ค่าหนีจะหายไปนะครับ ถึงแม้ว่า จะมีเหมืองกาล่าอยู่เมื่อกี้ที่บวก 2 นะครับ มันก็จะคิดอันนี้ นะครับว่า ค่าหนีจะหายไป เพราะนั้นเราจะถอยได้อยู่ดี นะครับสำหรับ Energy High นะครับ แล้วก็ Energy ปกติ 6 ใบรวมเป็น 10 ใบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ deck มุเกนไดนาไดเคนคินะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็แนะนำเป็น 2 deck นี้นะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าทั้ง 2 deck ที่แนะนำวันนี้เนี่ย ปู่มองว่าตัวมุเกนไดนาเนี่ยน่าจะเล่นง่ายกว่านะครับ แล้วก็หาของได้เลยตั้งแต่ตอนนี้นะครับสำหรับใครที่จะไปแข่ง นะครับธาตุมืดก็ถึงเป็นธาตุที่ดีธาตุหนึ่งเช่นกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะทยอยลงคลิป สไตล์นี้เรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับ จนถึงวันแข่งนะครับ ประมาณนี้นะ วันนี้ปู่ก็ลาตรงนี้เลย ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ